เอศักดาคม ไทยประกันชีวิต มังกี้ไดเรกขอขอบคุณเอศักดาคม เอศักดาคมนะฮะเป็นศูนย์รวมพระเครื่องยุค 4.0 5.0 แล้ว ที่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนพระเครื่องเข้าสู่ตลาดออนไลน์แบบเต็มรูปแบบนะฮะ เอศักดาคมมีพระเครื่องพระเกจิชื่อดัง และเครื่องรางราคาเบาๆนะฮะให้คุณได้บูชากัน ซึ่งเกือบทุกวันนะฮะเขาจะมีการไลฟ์สดและประมูลกันด้วย หรือแม้แต่เป็นพระปิดตาแม่สีดาจันก็สามารถหามาบูชากันได้เลยนะครับผม และยังมี YouTube ชื่อส่องอย่างเซียนนะฮะเข้าไปติดตามได้เลยช่องเอศักดาคม ไม่แท้ยินดีคืนเงิน ขอขอบคุณไทยประกันชีวิตมะเร็งมีโอกาสเกิดได้กับทุกเพศทุกวัยครับ ถึงแม้จะรักษาหายแต่ก็กลับมาป่วยได้ซ้ำอีก และมีค่ารักษาที่สูงมาก เพื่อสร้างความอุ่นใจให้กับตัวคุณเองและครอบครัว การมีประกันที่ตอบโจทย์ครอบคลุมรวมถึงโรคมะเร็ง สามารถช่วยแบ่งเบาภาระได้ ด้วยหลักประกันสุขภาพดีๆ ไทยประกันชีวิต Health Fit Multipay Cancer คุ้มครองมะเร็งทุกระยะ จ่ายผลประโยชน์สูงสุดถึง 5 ครั้ง รับค่าชดเชยเมื่อต้องเข้ารักษาในโรงพยาบาล สามารถใช้ลดหย่อนภาษีได้ด้วย สนใจข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อตัวแทนไทยประกันชีวิต หรือโทร 1124 ได้เลยครับ เบาใจทุกระยะมะเร็งร้าย ผู้ซื้อควรทำความเข้าใจรายละเอียดของกรมธรรม์ประกันภัย ก่อนตัดสินใจทำประกันภัยทุกครั้งขอขอบคุณ Monkey Direct สินค้าเครื่องใช้ภายในบ้านมหัศจรรย์เขามีไม้ม็อบราคา 1,890 บาท ดูเหมือนจะแพงใช่ไหมครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันคุ้มค่ามาก ปีหนึ่งมันยังไม่พังเลยครับ 2 ปีมันก็ยังไม่พัง 3 ปีก็ยังไม่พังครับ นอกจากนี้ยังมีฟองน้ำมหัศจรรย์ที่ขัดคราบฝังแน่นต่างๆ เช่น คราบชากาแฟ คราบน้ำที่เกาะตามก๊อกน้ำ ใครอยากได้ของดีของอึดถึกทนแบบนี้ไปติดตามได้เลยที่ Monkey Direct และขอขอบคุณอ้าปากค้างสตูดิโอนะฮะ ใครอยากจะทำวิดีโอ presentation โฆษณาสินค้าทั้งเล็กและใหญ่ งานถ่ายทอดสดทั้งในและนอกสถานที่ไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหว production ทุกชนิดนะฮะ เรารับทำในทุกราคาที่คุณต้องการ มีงบเท่าไหร่ลองโทรเข้ามาคุยกับเราได้ที่อ้าปากค้างสตูดิโอครับผม คุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รบกวนหน่อยนะฮะคุณแม่ คุณแม่ ผมถามอะไรนิดนึงได้ไหม ตอนที่ เกิดเหตุการณ์เนี่ย ลำเนี่ยของลูกสาว คุณแม่รู้สึกไง
ไม่เคยเห็นนะคะ
ไม่เคยเห็น
ใช่
คิดว่าเขาเนี่ย เป็นเองต้องการเรียกร้องความสนใจหรืออะไรไหม
ก็ไม่น่านะคะเพราะว่า
คือเขาก็เป็นเด็กปกติอ่ะ
เขาก็พูดบ่อยอะค่ะ
ตอนเนี้ยคือคุณวีอะเนาะ คุณควบคุมตัวเองได้ไหมตอนนี้
พยายาม
ได้
พยายาม
หนูใส่สร้อยพระได้ไหมคะ
ไม่ต้อง ไม่
หนูไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลยอะ
ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวแม่เดี๋ยวเรา
ไม่ต้อง
เขาเรียกว่าบทบังอาการ
ก็เห็น
อย่า
ไปหาหมออย่ากินยาพาราให้หมอตรวจก่อนแล้วค่อยกิน
เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างปล่อยให้มันออกมาก่อน
กินคอเฟ่ได้ไหมคะ
เพราะว่าหนูมองเขาแบบโกรธมากแบบหือแบบ
ไม่ เขา เข้าใจ เขาเยอะ
เข้าใจว่า
เขาเย้ยแม่อยู่หมายถึงข้างหลังอ่ะแบบ
เย้ยคือ
พูด คือ ไม่ได้ว่านะคุณแม่
ค่ะ
แม่พูดไม่ตรงกับที่เจอกับน้อง
คุณมีความรู้สึกไงคุณควบคุมตัวเองไม่ได้เหรอ
หนูพยายามจะควบคุมตัวเองอยู่แต่ในความรู้สึกหนูรู้สึกแบบ
พยายามอะไร
หือหือ
ใช่แบบ
มันคืออะไรมันคืออะไรมันคืออะไรลอง
มันแบบ
โม
แม่คุณแม่ขออนุญาตนะให้ลูกลองพูดนะว่ามันเป็นความรู้สึกของอะไร
โกรธโมโหแบบ พูดอะไม่เชื่อแบบ
อ๋อ
คือมันเหมือนว่าเราพูดให้เขาฟังแต่เขาไม่เชื่อเขาก็จะคิดไปเป็นทางอื่นว่าแกคิดมากแกนู่นนั่นนี่แกนอน
อืม
ก็คนเป็นแม่แหละ
น้อย
อืม
เขาก็ไม่อยากให้คิดมาก
ใช่
อ่า
บางครั้งเราอยากให้เขามองในแง่บวก
อืม
อย่ามองด้านลบเกินไป
อืม
คือในส่วนของหนูอะที่หนูมองขอโทษเลยหนูไม่ได้ตั้งใจที่จะมองแบบนั้นแต่ว่าที่หนูมองแบบนั้นคือตอนที่พี่เจถามแม่ว่า
อืม อืม
ลูกสาวมีอาการแบบนี้แม่รู้สึกยังไง
อืมอืม
แล้วคือเหมือนเขา
เป็นเฉพาะเรื่องนี้ใช่ไหม
ใช่คือมันจะเป็นประเด็นเป็นปัญหาแค่เรื่องนี้แล้วเหมือนแม่เขาตอบไม่ตรงเหมือนกับ
อ่า
ไปประเด็นอื่น
อ่า
ที่แบบเคยมาแบบพูดกับหนู
อ่า
แล้วอะไรก็ไม่รู้แบบ
เห็นความโกรธหรือยังคะเห็นความโกรธแล้ว
ว่าย เห็นยัง
หนูเริ่มเป็นไฟ
อันนี้ ไม่หนูกำลังคิดว่าตัวเองโดนโจมตีอยู่นะใจเย็นๆพี่กำลังให้เห็นมุมมอง
อ่า มาไม่โจมตี
มุมเนี้ยกำลังจะทำให้เราเห็นอะไรอย่างหนึ่งรู้ไหมคือ แม้กระทั่งสิ่งที่คุณแม่ พูดไปเมื่อกี้เนี้ยเรายังรู้สึกสิ่งหนึ่งเลยคือแม่พูดไม่ตรงประเด็น แม่ผิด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 
แต่ข้างหลังอ่ะข้างหลังน้องแบบ
ใช่แบบหนูรู้สึกเดียวกับเขาเลย
วิเคราะห์ดีๆนะ หนูวีหนูลองมีสติและคิดตามพี่นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรารู้สึกเช่นนั้นอยู่เมื่อกี้นี้น้องวีพูดเองนะว่าคุณแม่กำลังพูดไม่ตรงประเด็นเราก็เริ่มรู้สึกหงุดหงิดแล้ว อันนี้เกิดขึ้นเนาะอันนี้เรารู้ตัวนะว่าเราเกิดเหตุการณ์นี้จริงๆ
ค่ะ ค่ะ
ค่อยๆวิเคราะห์กันไปคุณแม่ขอบคุณมากเดี๋ยวจะทะเลาะกันไม่ใช่อะไรหรอก
ในขณะที่พวกเรากำลังจะขึ้นไปสำรวจบนชั้นสองของตัวบ้าน อยู่ๆคุณวีก็มีอาการควบคุมตัวเองไม่ได้และแสดงอาการคล้ายตั้งท่ารำออกมาครับ
อันนี้คืออะไร
ใจเย็นใจเย็น
อ๋อ
ไม่เป็นไรปล่อยน้องวีเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นตอนนี้รู้ตัวไหมรู้ตัวไหม
เอามา
รู้ตัว
อืม
รู้ตัวแต่ควบคุมมือไม่ได้เหรอ
รู้ตัว
ไม่ได้
อันเราตั้งแต่ต้องตามเทพนมนะ
จริงป่ะ
ขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
อันนี้คือหนึ่งท่า
ขออนุญาต
หนึ่งท่าในรำแม่บทเราเรียกว่าท่าเฉิดฉิน
อันนี้มันมาเองเหรอ
มาเอง
อืมเนี่ยการชี้นิ้วอย่างเงี้ยมันคือท่ามันมีชื่อเรียกท่านะ ไม่เป็นไร
อ่ะดึงตัวเองกลับมา
สติค่ะ
โอเค
สติมาโอเค
อันนี้ อยู่ๆเขามาโดยที่ผมกำลังจะพูดอย่างนี้นะ
เขาเห็นหุ่นโจหลุยไหม
ว่า ถูกเชิดอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าคล้ายๆกัน
เพราะว่าถ้าสมมติถ้าคนแสดงผมใช้คำนี้นะเขาจะไม่ขัดผมหรือเรากำลังคุยกันอยู่อยู่ๆเขามาโดยที่ เราไม่ได้คุยเรื่อง
สัพเพเหระอ่ะประมาณนั้น
ข้างบนต่อคุณอ๊อฟ
อ้าว
คุณเห็นอะไรบ้าง รู้สึกถึงอะไร
ไม่รู้รู้สึกถึงอะไรพลังอะไรบางอย่างที่ นั่งรออยู่อะนั่งแบบนั่งคือเราเห็นเฉพาะหัวเข่า
อ่า
สองข้างของเขา
อ่า
ประมาณนั้น
อ่า
อืม
คุณน่ากลัวว่ะคุณวี
หนูพยายามอยู่
คุณวีไปกับผมดีกว่าไปครับเดี๋ยวผมจะไปกับคุณวีดูซิว่าผมจะเจออะไรบ้าง
ท่องไปด้วยนะเทพนมปฐมพรหมสีหน้าสอดสร้อยมะลาเฉิดฉิน
ปกติเนี่ยคือคุณวีนอนตรงไหนเอ่ย
ตรงนี้ค่ะ
แล้วอาการลำก็คือ ลำตรงนี้เลยเหรอ
ตรงนี้ค่ะลำตรงนี้เลย
อ่าฮะ
ก็คือนอนหลับอยู่แล้วก็จะอย่างนี้บางทีก็เปลี่ยน
อืม อืมฮึ
ประมาณนี้ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ไม่ได้รู้สึกอะไร
ตอนนี้ยังไม่ได้รู้สึกอะไรค่ะ
อ่าฮะอ่ะคุณวีลองไปอยู่ตรงหน้าเตียงหน้าที่นอน อันนี้คือเขามาเหรอ
มาค่ะ
ลองปล่อยเลยครับลองปล่อย
คือ หนูไม่อยากเป็น
ไม่ผมอยากรู้ว่ามันคืออะไร
แป๊บนึงนะคะ
เมื่อไหร่ที่เราอยากให้เขามาเขาจะไม่มา เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ใช่
ตอนนี้คุณฝืนเขาอยู่หรือเปล่า
ตอนนี้ตอบอยู่
ใครตอบ
ตอบอยู่
คุณเป็นใครครับ คุณวี คุณเป็นใครครับ คุณเป็นใครครับ บอกผมได้ไหมครับ ผีเหรอ
ไม่ตอบ
ไม่ตอบ
ใส่อย่ายิ้มอย่างเดียว ค่ะ
เดี๋ยวผมจะให้ดูภาพเมื่อสักครู่ที่ผมเจอนะคุณออฟมานี่ก่อนคุณออฟมานี่ก็ได้อ่ะ นี่คือสิ่งที่ผมเจอเมื่อสักครู่นะฮะ ปกติ ลำตรงนี้เลยเหรอ อ่าฮะ
ตะกี้มันหน้าเหมือนมีผู้ชายแทรก
หมายถึงว่าตอนละเมอก็คือตรงนี้
คุณเห็นอะไรบอกได้เลยนะฮะ
เหมือนมีผู้ชายแทรกตอนก่อน
ก็เห็นปกติของเขาปกติของท่านนี้แหละ
เห็นไหม เห็น
หนูใช้คำว่าปกติของท่านนี้
คืออะไรระหว่างที่เราคุยกันอย่างเงี้ยคุณก็จะมีอาการเข้าแทรกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเหรอ
เขาแทรก
หนูคิดว่าไม่ใช่ว่าไปไปมามาหนูคิดว่าอยู่กับหนูแทบจะตลอดเวลา หนูคิดว่าอย่าง แน่นตับเลย
อันนี้คือเสียงอะไรอ่ะ
แอร์
เสียงแอร์ค่ะ
เสียงแอร์ สะพรึงมาก
มีอะไรไหมครับ
ข้างนอกเป็นข้างนอกใช่ไหม
ข้างนอกเป็นบ้านชนหลังครับ
อ๋อ ข้างนอกไม่เกี่ยวกันค่ะ ไม่มีไม่มี
โอเคนะ โอเค อ่ะจานเต้เอาจากบ้านที่เห็น ในเรื่องของชัยภูมิ ห้องไหนที่จะเกิด มีดวงวิญญาณมีสิ่งที่ก่อกวนใจเขามากที่สุด
หนูว่าห้องนี้
ดูอย่าชี้นำ
<laughs> อันนี้คือชี้นำ
ขอโทษ
อ่ะ
จริง
เอาใหม่
ชี้นำจริงๆนะชี้นำจริงๆนะ
ขอโทษค่ะ
มันเป็นอยู่แล้ว
เออ
คือแจ็คพอตแตก
แจ็คพอตแตกคือ
คือไปอยู่ในห้องที่มันต้นเหตุ
ที่มีปัญหาด้วย
ใช่
ที่จะก่อให้เกิดสิ่งสิ่งหนึ่งที่จะแทรกได้
ชัดเจน
ใช่
อือฮึ
แต่ผมเชื่อว่าน่าจะมีการกระตุ้นจากของบางอย่างคำว่ากระตุ้นในที่นี้เช่น มีแอร์คอมเพรสเซอร์
อืม
ไฟหรือพวกคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปที่มัน
อืม
วิบวับวิบวับ
วิบวับวิบวับหรือลักษณะธาตุไฟเข้าไปกระตุ้นร่วม
ทำให้เกิด
มันก็ทำ เกิดเหตุการณ์เหล่านี้แล้วก็โดยลักษณะเขาเรียกว่า
อืมฮึอืมฮึ
จิตวิทยาสี
อืม
โดยปกติเนี่ยผมจะไม่ค่อยชอบบ้านที่ทาสีเปลือกไข่ สีไข่ไก่อย่างเงี้ย
อืม
เพราะสีเหล่านี้มันจะทำให้สภาวะจิตใจอะ ระวังตัวเป็นคนระแวง
อืม อืม
ตามลักษณะสีแล้วก็มีความเก็บตัว
อืม
ค่อนข้างที่จะเขาเรียกอะไรอะอยู่กับตัวเองอะมันจะมีภาวะแบบนั้นอะอยู่เรื่อยๆ
อืมเป็นไหมเป็นไหม
เป็นค่ะ
มันคือเสียงแอร์จริงเหรอ
เสียงแอร์เสียงแอร์
เป็นเสียงแอร์ค่ะ
อืม
มันเป็นเสียงที่แทรกจาก แอร์แต่คือมัน เหมือนเวลาหูเรามีสองข้างเนาะป่ะฮะแล้วคือข้างหนึ่งมันเป็นเสียงแอร์จริงแต่อีกข้างหนึ่งที่มันได้ยินตรงเนี้ยมันไม่ใช่ไง
อืม อ่า อ่ะคุณว่าอะไรเพราะเมื่อกี้ผมได้ยินเขาขู่คุณว่าพูดมา
หนูไม่กลัวหนูบอกเลยแค่เคสเนี้ยหนูไม่กลัว
อ่า
ไม่ใช่ไม่กลัวนะก็คือเรารู้จักเขาว่าเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืมอ่ะถ้างั้นถ้าคุณรู้จักตรงเนี้ยคุณเห็นอะไร
หนูว่าไม่น่าจะมีด้วยซ้ำที่เนี่ย
หมายถึงผีใช่ไหมหมายถึง
แบบผียังไม่มีอยู่แล้วหนูบอกนะตรงนี้นะผีไม่มีอยู่แล้วแต่คนคนนั้นน่ะไม่คิดว่าไม่น่าจะมีอยู่ในนี้
อืม ไม่ใช่ผีนะ อ่า ไม่น่าจะมีอยู่นี้อ่ะแต่คุณพยายาม
อ่ะไม่เป็นนี้เหรอ
ไม่คุณพยายามชี้อ่ะหนูพยายามชี้อะไร
ชี้ หนูชี้พระพุทธชินราชใช่ไหมน่าจะ
อ่า
ไม่ใช่อ่ะ
ใช่
อ่าพระพิฆเนศ
ค่ะ
เกือบละ ไปไม่ถึง
คุณกำลังจะบอกว่าสายนี้เหรอสายพ่อเหรอ
หาองค์ที่มีงูพันคออ่ะ
หาองค์ที่มีงูพันคอ
พระพิฆเนศค่ะ
พระพิฆเนศพันเป็นสังวาลพญานาค
รติว่า
เฮ้ยอาจารย์เฟิร์สว่ะ
เอาความรู้สึกคุณนะคุณไม่ต้องตามเรานะคุณไม่ต้องตามเรา
ใช่ค่ะ
คุณรู้สึก
คิดว่าใช่ก็ใช่
คุณรู้สึกถึงพระแม่จาม
ไม่ใช่
ไม่ค่ะ
ไม่คุณรู้สึกถึง
หนูไม่มั่นใจว่าใช่หรือเปล่า
หนูคิดว่าเป็นใคร
ก้ำกึ่งอย่างนี้หรอใช่ไหมคะ
หนูคิดว่าเป็นใคร
หยิบเลยหยิบเลย
คนนี่หรือเปล่า
หยิบเลยเดี๋ยวจัดให้
ก็เกือบใกล้เคียงอันนี้เป็นน้อง
อันนี้คือใคร
พระแม่ลักษมี
พระแม่รัศมี
เกือบแล้วอีกนิดนึง
เอาละเอาแค่นี้ถ้าตรงนี้ไม่มีคุณอย่าเชื่อเรานะ
ไม่มีไม่มี
คุณอย่าเอาการชี้นำของเราไปตัดสินตัวคุณเองนะ
ตรง นี้มีแค่ใครบ้างอะคะ
หนูไม่มีค่ะหนูมีแค่มีองค์นี้
สิ่งที่รายการกำลังทำอยู่ขณะนี้คือความพยายามให้คุณวีบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดกันแน่ที่เธอคิดว่าท่านอยู่กับเธอ โดยทางคุณออฟรู้สึกได้ตั้งแต่แรกแล้วว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดังกล่าวคือพระศิวะ แต่ทางรายการไม่อยากให้เป็นการชี้นำเราจึงพยายามให้คุณวีตอบออกมาด้วยตัวเธอเองครับ
แปลว่าคุณกำลังคิดถึงสิ่งหนึ่งที่อยู่กับเขาก็คือนั่นก็คือพ
ศิวะ
ระศิวะ พระศิวะนี่คือองค์พ่อเลยนะ
มหาเทพใช่ค่ะองค์พ่อ
ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่อ่ะ
ก็ เขาอยู่เขามาอยู่แล้ว
ผมอยากเอาให้ชัวร์ แล้วทำไมเขาต้องลำเดี๋ยวไปดูที่ห้องเขา